ส่วนส่วนส่วนรถรถของกลางนี่นะครับก็ เป็นผลทางคดีแล้วเดี๋ยวทางทางตำรวจก็จะว่าต่อไปนะครับผมจะไม่กล่าวในรายละเอียดนะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ย เจ้าของคนไทย อ่าเจ้าของรถคันนี้นะครับเป็นคนไทย นะครับเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางตำรวจก็จะสืบสวนสอบสวนและขยายผลในการจับกุมต่อไป นะครับก็ฝากสื่อมวลชนให้ทราบว่า เราสกัดกั้นได้แล้วเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
จังหวัดมุกดาหารนะครับทุกๆท่านนะครับรวมถึง พี่ๆสื่อมวลชน ทุกแขนงนะครับทุกช่องนะครับที่มาร่วมในการแถลงข่าวการตรวจยึดกัญชาที่ทางพลเรือตรีสมบัติ จูถนอมท่านผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดแม่น้ำโขงพันเอกวรพจน์แก้ววิจิตรนะครับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหารพันตำรวจเอกวิจิตรบุญวันนะครับผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารท่านนเวศพันธุลมยศบุญผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมนะครับรวมถึงหน่วยงานความมั่นคงนะครับร่วมตรวจสอบของกลางครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
จากพลตำรวจตรีชัดชัยวงศ์สุนะผู้บังคับการสืบสวนราชการนะครับให้มาเป็นตัวแทนร่วมแถลงข่าวในวันนี้ครับก็ ทางหน่วยกำลังของมุกดาหาร มีความพร้อมในการสกัดกั้นยาเสพติดและ
ดูข้างในตรวจสอบครับพบเป็นกัญชานะครับอัดแท่งนะครับ สัญลักษณ์มีรูปการ์ตูนนะครับการ์ตูนอยู่ด้านหน้านะครับ จำนวนทั้งหมด
ครับ เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารรองผู้ว่าแล้วก็หัวหน้าหน่วยราชการในจังหวัดมุกดาหารทุกท่านครับ
กัญชาจำนวนสามร้อยกิโลกรัมที่ ตรวจยึดโดยสถานีเรือมุกดาหารนะครับที่มีการตรวจยึด
ยังยังยัง
ในครั้งต่อไปนะครับถ้า ถ้าขออนุญาตได้เชิญชุดจับกุมทุกท่าน
ก็เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะตามนโยบายของรัฐ นะครับแล้วก็กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีกองทัพภาคที่สอง ที่จะดำเนินการในการที่จะสกัดกั้น ทหารนะครับท่านรอง ว่าฝ่ายทหารก็มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ด้วย ก็ขอ ให้จังหวัดเรานะครับได้ปลอดถึงยา
ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่กรุณานะครับมาร่วมทำข่าวในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ภาคภูมิใจของจังหวัดมุกดาหาร นะครับในด้านของการ ปราบปรามยาเสพติดนะครับซึ่ง
ทางของเราก็ได้เข้าไปประกบใกล้ๆแต่คนขับรถนะครับอาทิตย์คันนี้ก็ไม่หลบและก็ได้
พี่น้องสื่อมวลชนครับ จะเห็นได้ว่า นะครับกัญชานี้ก็ที่เห็นนะครับหนึ่งแท่งคือหนึ่งกิโลแล้วก็
ประเทศไทยของเรานั้นซึ่งถือว่าเป็นภารกิจนะครับเป็นภารกิจที่ทางหน่วยเรือ
นครครับ พอมาถึงแยกกามณีนะครับรถคันดังกล่าวนะครับก็ได้เลี้ยวผู้บัญชาการของเราก็ได้เข้าไปครับขับไปประกบแล้วก็บอกให้กับคนขับรถนะครับหยุดรถเพื่อให้การตรวจสอบ
อันนี้ก็เป็นขวัญกำลังใจให้ลูกน้องครับ